ตรงนี้แหละที่เป็นที่ซ่อนน้ำยาฟื้นคืนชีพ ลงมือขุดกันเลยดีกว่า
พวกคุณก็รีบขุดด้วยล่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินซะก่อน ผมขอตัวไปทำงานก่อน ทำรายงาน
ครับ ธุรกิจนี่แม่งอยู่ตัวว่ะ
เฮ้ยแม่งช่างมันเถอะ
ครับ
ขุดเร็วๆนะ มันใกล้มืดแล้วเนี่ย มันเสร็จทันไหมวะ ไม่นั่งทั้งวันนะเว้ย คุณผมไม่ได้นั่งตักยุงทั้งวันนะเว้ย เร็วๆหน่อยดิครับ คุณอย่างเงี้ยคุณวันเดียวไม่เสร็จหรอก คุณเร่งมือหน่อยสิครับ
ใจเย็นๆอยู่วะพี่
ไอ้คุณเถียงผมเหรอฮะไอ้คุณเสียงผมเหรอผมจ้างพวกคุณมานะ ไหม เฮ้ยนี่คุณ นี่มันใกล้ที่ตกดินแล้วนะ เร็วๆหน่อย
เฮ้ยอยู่พี่
เดี๋ยวเหรอ
ใช่เปล่าวะ
เฮ้ยใช่อยู่แล้วแหละไม่ดูดิ
เอาถ้ารู้วิธีเปิดก็เปิดเร็วๆสิ ยึกยักอยู่นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวดิคุณ เฮ้ยมันเปิดยังไงวะ นี่แน่เลย เฮ้ยเจอแล้ว
เย้เจอแล้วเว้ย เจอแล้วว่าดีมากรีบไกลกันเถอะ
เฮ้ยอ้าวคุณ
พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว มีงานอื่นต้องทำต่อ ถ้าเราเอานี้ให้ไปคุณจิรวัตร เราต้องรวยแน่ๆ เอาเดินทางกลับได้แล้ว ได้ของแล้วเคลียร์ดินด้วยนะ
แม่งทีนี้มือไวนะมึง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เงินกันแล้วไม่เป็นไรหรอกทนทนเอาหน่อย
เหี้ย ให้มันได้จริงเหรอ
เฮ้ยคุณ ผมหน้ามืดว่ะ อยากพักกินข้าวกินน้ำซะหน่อยอ่ะ พักก่อนได้เปล่า
งั้นเดี๋ยว รอข้างหน้านี่แล้วกัน มีที่โล่งว่างอยู่
เออ
พักข้างหน้าแล้วกัน
เดินให้ไวให้ไว หน้ามืดแล้วเนี่ย
ว่าแล้วปัญหาเยอะเยอะ
เฮ้ยตั้งแต่ได้ของมามาขอบคุณเราหรือยังวะ
ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวนี้คนมันเห็นแก่ตัว ช่วยไม่ได้
มันเกินไป
กูก็รำคาญเหมือนกัน
มันได้ผลไหมเนี่ย มันต้องใช้กับซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว หากบหาเขียดอย่างนี้ดีกว่าเว้ย ไหนวะ ตรงไหนมันตายมั้งวะ อุ้ย ยิ่งเน่าเลยเนี่ย ได้ใจ ไม่ลองไม่รู้ วะ เฮ้ย โอ้ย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  เรารวยแล้ว
ทำไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกรีบไปกันเถอะ
หายเหนื่อยยังล่ะ
หายแล้วไป
ได้ออกเดินทางที่
เออ
รีบๆตามมาล่ะ
เออ
เฮ้ยถามจริงๆเถอะคุณวันลบ จะเอาน้ำยาไปทำอะไร ฟื้นคืนชีพมัมมี่เหรอ หรือว่าไดโนเสาร์อ่ะ อย่าลืมส่วนแบ่งแล้วกัน
ไม่ใช่ เออ
เฮ้ย เฮ้ย สรายุทธเป็นไรวะ สรายุทธ เฮ้ย เฮ้ยสรายุทธนายเป็นไรอ่ะ เฮ้ย สรายุทธ สรายุทธ เฮ้ย สรายุทธ เฮ้ยสรายุทธ เฮ้ย สรายุทธ
เอาของข้าคืนมา
เฮ้ยวันลบ ช่วยด้วยดิวันลบสรายุทธ สรายุทธเป็นไรวะเอ้ย
ของข้าคืนมา
เอ้ย หยุด เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยหยุดมึงไปอะไรวะไอ้พี่ยักษ์มึงไปดูเพื่อนมึงเลยนะเว้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของก็คืนมา
เฮ้ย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 
ของก็คืนมา
เฮ้ย
น้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์กูไม่ได้
เฮ้ยพี่ยักษ์มาดูเพื่อนมึงเลยแล้วไปฆ่ากูแล้วไอ้ยศเฮ้ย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 ไปมึงมันเฮ้ย
เฮ้ยสายุทธ สายุทธ ไอ้วันลบมึงทำอะไรวะมึงทำอะไรเพื่อนกูเนี่ยฮะ
กูจะไปรู้ได้ไงอยู่ดูเพิ่งมึงมาบีบคอกูเนี่ย
ยุทธไหนเป็นไรบ้างอะ สายุทธ วันลบมึงเอาปืนมาจากไหนเนี่ย
กูก็ต้องมีไว้ป้องกันตัวดิว่าเข้าป่าเงี้ย
มึงทำอะไรลงไปเนี่ยไอ้วันลบ
กูต้องป้องกันตัวนี่อยู่เพื่อนมึงมาบีบคอกูเนี่ย
ยิงเพื่อนกูทำไมเนี่ยฮะ
กูไม่ต้องป้องกันตัว
สายุทธไอ้วันลบมึงทำอะไรวะ น้ำยามึงใช้ได้ไหมเหรอ ปืนจากไหนเนี่ย
กูป้องกันตัวไว้เข้าป่าเงี้ย
มึงเอาน้ำยางมาเลยไอ้วันลบเร็ว เร็วดิวะเฮ้ยเร็วดิวันลบคนจะตายแล้วเว้ยสายุทธไอ้วันลบมึงเอายามาดิเร็ว เร็วดิคนจะตายแล้วอะสายุทธ ไอ้วันลบมึงเร็วดิ เพื่อนกูจะตายแล้วเนี่ยเร็วดิ น้ำยามาเร็ว สายุทธ
โอ้ยอยู่เพื่อน
สายุทธ
ไปอยู่